ต่อ <laughs> เหมือนมือไปโดนอะไรสักอย่าง นี่ไง ที่หนูบอกว่า หนูตัดกิ่งเขา เห็นไหม มันขึ้นละ นี่ พอตัดกิ่งเขาปุ๊บอะ ดูลาเวนเดอร์ค่อย นี่อีดอกกล้วยเข็มนะอีดอกกล้วยเข็ม ที่หนูคุยกับส้มไว้อีดอกเนี้ยหนูคุยกับส้มว่าหนูจะปลูก ส่วนต้นนี้เราไม่ได้นี่เขาหรอกปล่อยเขาเหอะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือลาเวนเดอร์ขึ้น ถ้าจะเอาออกก็คือตัดออกทั้งใบอะ นั่นนะคะ ไว้ให้เขาเป็นปุ๋ย สังเกตไหมว่าตรงนี้ทำไมลาเวนเดอร์สวยๆผักกระพงมันนอนอยู่ แต่อันเนี้ย วัชพืชค่ะ วัชพืช วัชพืชล้วนๆ นี่ แต่ส่วนมากหนูไม่ค่อยทิ้งเขาไง หนูจะเอาไปใส่กระถางนั่นแหละ เก็บ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก ดอกนี้มีแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็ออกดอกไปแช่เขาก่อน ไปในเนี่ยมันจะได้น้ำฝน ต้นนี้หนูก็ชอบ หนูชอบต้นเนี้ย หนูว่ามันไม่มีดอกแต่มันสวย มันจะดูดีนะรักต้นไม้ แต่ต้นนี้ดกมาก ดกดก แต่ต้นนี้ จะลูกเล็กค่ะ ลูกเล็ก ส่วนอีลูกใหญ่เนี่ย จะเป็นต้นนี้ ให้ดู ลูกจะใหญ่กว่า สังเกตไหม แต่นี่จะเล็กสุดเลย เล็กเล็ก แต่ดกมาก นี่ น่าเอามาปลูกผักนะ ตัวที่มันเป็นรูๆเนี่ย ฝรั่งแม่งก็ซื้อมาเลยตรงนี้ แต่ส่วนนั้นอะกินได้นะ แต่มันเป็นเหมือนตำแยอะ พวกนี้หนูจะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวให้มัน ร้อนดีๆ สังเกตว่าลาเวนเดอร์หนู หนูภูมิใจกับลาเวนเดอร์หนู ปลูกเองกับมือ นี่ นี่ต้นนี้ก็ยังอยู่ ต้นนี้วัชพืช ไม่ที่จริงทำไมหนูถึงไม่เอาเขาลง เพราะว่าหนูมองว่าเดี๋ยวต้นนี้มันจะแตกกอ แล้วอีพวกนี้หนูจะเอาออก หนูต้นนี้ก็สวย สวยเนาะ แล้วพวกนี้หนูแซมไว้เฉยๆไงตอนแรกอะแต่ตอนนี้ยังไม่เอาเขาออกเท่าไหร่หรอก แล้วทีนี้มันมันหมดหน้า มันหมดหน้า เอ่อ ดูดอกเข็มค่อย มันหมดหน้า เอ่อ พวก พวกดอกไม้ที่เป็นหัว ดอกไม้ประเภทหัว อันนี้พูดในในไม่ได้รอบรู้นะ ไม่ได้รอบรู้อย่าเชื่อหนูนะ หนูพูดในฐานะที่ว่า ปลูกเป็นคนที่ปลูกต้นไม้ไม่เป็นหนูก็จะมาใส่เดี๋ยวหนูก็ไปตัดตัดตัดมันลง พูดในฐานะที่คนปลูกต้นไม้ไม่เป็นค่ะ แต่ว่าเราอะไรที่เราทำแล้วมัน มันพอพอมันขึ้นแล้วเรามีความสุขกับมันไหมจริงไหม เออมัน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 เหมือนเขาเรียกอะไรผลผลิตเนาะใช่ ใช่ปะถามไปแล้ว ใช่ปะ ทำไมต้นนี้ไม่เดียวไม่ได้โดนเลย ไอ้ต้นสองต้นเนี้ยคุณ คุณชายเจ้าของบ้านเขาเอามาวาง เหี่ยวทิ้งไหม เอามาวางยังกับดูเล นะ จริงปะถามอีกแล้วถามแล้ว นี่เดี๋ยวต้องรดน้ำเขาดูสิมันแห้ง นะดินมันแห้ง แต่ว่าปุ๋ยก็ใส่ไปแล้วนะปุ๋ยใส่ไปแล้ว แต่ต้นนี้หนูไม่แน่ใจว่ามันเป็นวัชพืชหรือเปล่า เหมือนมันจะเป็นต้นอะไรที่หนูเอา <laughs> พยายามเอามาโรยอ่ะอืมเห็นบ่ อืม มีหัวพอ แปลก นี่แหละหนูก็เอามาใส่ไว้ ปลูกต้นนี้แล้วออกดอกอะ แต่มันมีดอกมาแล้วปะ <laughs> มันมีดอกมาแล้ว นี่ ก็ปักไว้หน่อยเพราะเราปลูกเอง อืมแต่ลาเวนเดอร์ทุกคนดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเนี่ย เดี๋ยวให้มันนี่ก่อนหนูจะตัดไอ้พวกที่เป็นหัวออก ไอ้พวกเนี่ยพวกที่มันแบบ เขียวๆแบบเนี้ย คือไม้หัว แต่ว่าเขาไม่ตายนะคือเราจะไม่เอาเขาทิ้งเราแค่จะตัดทิ้งตัดทิ้งแล้วเราเอาไม้อื่นมาปลูกแทนมาปลูกแซม แต่หนูจะบอกว่าต้นนี้สวย สวย แล้วมันก็จะ ขึ้นทุกปี ไม่ตายด้วยทนมากทนแดดทนฝนทนหนาวสีทนได้จริง ขอบคุณนะคะที่แวะมาชม วันนี้หนูเป็นอะไร สามจุก หนูรักเขา <laughs> สวัสดีค่ะ